ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับตรงนี้นะ
สอบ ครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการสอบก็มีนักเรียนที่เข้ารับการสอบทั้งหมดก็ประมาณสิบเก้าแต่ว่าขาดไปสองที่สอบจริงตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสิบเจ็ดรูปด้วยกันก็แบ่งเป็นประโยคหนึ่งสองประโยคสามแล้วก็ประโยคสี่ซึ่งก็ทำการสอบก็เป็นสองชั้น
ครับ ครับ
ซึ่งก็แบ่งเป็นสองส่วนส่วนนู้นกับส่วนทางนี้กันอยู่ ครับผมก็ในส่วนนี้อาตมาก็เป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
ที่มาจากก็คือเป็นผู้นำข้อสอบจากกรุงเทพมา
โอ้ ครับพระอาจารย์จากวัดไหน
มาจากวัดชัยมงคล
โอ้วัดชัยมงคล
ครับผมก็มากันก็มีหัวหน้าที่นำข้อสอบก็ก็น่าจะอยู่อยู่เป็นอนุจรนำข้อสอบมานี่ก็คือเป็นผู้ติดตามกัน
ครับเป็นพระอนุจรนำข้อสอบใช่ไหม ครับ
ส่วนส่วนอาจารย์ที่ที่เป็นหัวหน้าน่าน่าจะอยู่อยู่รวมในความสะดวก
ครับ
การนักเรียนอยู่ในห้องอยู่ครับ
ครับก็มีสอบวันวันนี้ก็เมื่อวานกับวันนี้ครับ
เป็น เมื่อวานวันนี้แล้วพรุ่งนี้วันหนึ่งครับ
พรุ่งนี้ก็ประโยคสามใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปประโยคสามก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณหกรูปสุดท้าย
อืม ครับ พรุ่งนี้ก็บูรพภาคใช่ไหม
รูป บุรพภาคและก็ไวยากรณ์
ไวยากรณ์ครับ
ครับผมก็วันนี้ข้อสอบนักเรียนออกมาก็สำหรับไวยากรณ์ก็น่าจะไม่ยากมากเท่าไหร่
ครับ ครับ
เดี๋ยวประโยคสามก็ออกเรื่องของอันนั้นนะครับก็แบบว่าเป็นเรื่องที่ว่าพระอยู่กันสองรูปเนี่ยมีมือที่สามทำให้พระแตกแยกกันนั้น
อ๋อ
อ่าประมาณนั้นก็คือแค่อยู่ด้วยกันมีเป็นพี่เป็นน้องคนหนึ่งหกสิบคนหนึ่งห้าสิบเก้า
ครับ ครับ
แล้วอยู่อยู่รูปที่สามมาเห็นนะเอ้ยสองคนนี้อยู่รักกันนะอามิตรเอ้ยเอกราชอยู่เยอะยอมให้มันทะเลาะกันดีกว่าเราจะได้สมบัติตรงนี้ไง
อ๋อ ครับ อ๋อของของเมื่อวานใช่ไหมครับ
อ่าก็เลย วันนี้ครับวันนี้ครับ
วันนี้อ๋อวันนี้ครับ
ส่วนประโยคสี่อันออกก็คือในเรื่องของที่หกนั่นก็คือการบำรุงดูแล ดูแลเขาเรียกพ่อแม่เพราะปัจจุบันนะลูกทอดทิ้งพ่อแม่เยอะก็เลยออกอันนั้นนะครับการดูแลพ่อแม่ด้วยฐานะห้าประการ
ครับผม
อืมครับผมประมาณนั้นก็อยู่ท้ายมงคลสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ ครับครับวันนี้เราก็มาอยู่กับพระอาจารย์นะครับที่เป็นพระอนุจรนำข้อสอบมาจากสนามหลวงส่วนกลางนะครับแล้วก็เป็นผู้นำข้อสอบเข้ามามาเปิดสอบที่สนามสอบวัดช้างให้ที่จังหวัดปัตตานีนะครับและท่านก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าข้อสอบที่ออกในปีนี้นะครับมีเนื้อหาสาระยังไงแล้วก็พยายามที่จะบอกอะไรสังคมนะครับว่าสังคมเราขาดอะไรไปแล้วก็ทางสนามหลวงเนี่ยนอกจากจะ
ครับ
แผนกบาลีนอกจากจะ ดูเรื่องของการแปลตามศัพทศาสตร์แล้วนะครับตามภาษาบาลีแล้วก็ยังมีเรื่องของธรรมะที่ ได้ เอาไว้สอดแทรกมาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับผม นะครับ
เจริญพรเจริญพรสาธุครับผม
ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูบรรยากาศ
ได้เลยได้เลย
ข้างนอกครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับสำหรับบรรยากาศของการสอบนะครับ
สาธุสาธุ
ก็จะมีพระ ที่เป็นกรรมการนะครับสอบอยู่แล้วก็มี พระภิกษุสามเณรที่เข้าเข้ามาในนี้นะครับมาสอบในห้อง ประโยคหนึ่งสองนะครับ โอเค <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราก็มาดูกันแล้วนะครับ ทั้งห้องสอบประโยคหนึ่งสองและประโยคปทสี่นะครับ เราก็ได้เข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็ พระสังฆาธิการที่ท่านมาให้กำลังใจพระภิกษุสามเณรที่สอบบาลีใน วันนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ก็เป็น ไอ้นี่เนาะเป็น ประสบการณ์ใหม่นะครับ
ประสบการณ์ใหม่ในการดูนะครับ
ครับที่ได้มาดู
ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครั้งนี้ครั้งแรกในการดูการสอบบาลีนะครับ
ครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ